สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับเดี๋ยวเรามาตามสูตรของเลขเรียงมหัศจรรย์กันต่อนะครับ ก่อนจะไปรับชมสูตรก็ ดูคำเตือนกันสักนิดครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นการคำนวณสถิติตัวเลขย้อนหลัง เพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ ดูไว้เพื่อเป็นความบันเทิงนะครับ เรามาดูสูตรเลขล่างกันนะครับ คลิปที่แล้วเราก็ทำตัวเด่นนะครับตัวเด่นและพร้อมชุดเต็มให้นะครับ คลิปนี้ก็จะมา ทำแต้มนะครับ มาทำสูตรแต้มให้นะครับสูตรแต้มล่างก็มีอยู่นะครับ สูตร แต้ม2ตัวล่างนะครับ สูตร นะครับ เราจะใช้สูตรที่2นะครับสูตรที่2ของเราก็คือหน่วยบนบวก1นะครับหน่วยบนบวก1นะครับก็แล้วก็ ไล่เรียงไปนะครับ ตัวสุดท้ายก็จะบวก2นะครับ หน่วยบน งวดที่แล้วคือ5นะครับ หน่วยบนงวดที่แล้วคือ5นะครับ5บวก1 5บวก1ก็จะได้6มาดูที่6นะครับ ก็จะได้6 7 8 9 0 1 2 4นะครับ เป็นแต้มของเรานะครับ แต้ม2ตัวล่างนะครับ ก็จะได้อยู่แต้ม6นะครับเมื่อกี้6 6 7 8 9 0 1 2ตัวสุดท้ายบวก2ก็เป็น4นะครับ พอได้แต้มเสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะ จับ ตัดแต้มกันเลยนะครับตัดแต้มเลยนะครับ ตัดแต้มจากนี้นะครับว่าแต่ละแต้มมีตัวไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเราตัดกันเลยครับ6นะครับเราจับจากตรงนี้ก็ได้นะครับ8อะไรได้6ก็จะเป็น 8 8นะครับ แล้วก็9ล่ะ9อะไรดูก็9 7นะครับ9 7นะครับ แล้ว0อะไรได้6ก็จะเป็น0 6 9 7 0 6 เฮ้ย 0 6ตรงนี้นะครับ0 6แล้วก็1อะไรได้6ก็จะเป็น1 5 1 5ได้6นะครับ6ล่ะ เลข6นี่ก็คือ6006นะเลข7ก็คือ7997ตรงนี้นะครับ ต่อไปแต้ม7กับ8อะไรได้7ก็จะเป็น8 9 9ก็จะเป็น98ตัวเดียวกันนะครับ0ก็จะเป็น07นะครับ1ก็จะเป็น16นะครับได้7 6ก็จะเป็น61ตัวเดียวกัน7ก็จะเป็น07ตัวนี้นะครับ แต้ม7ก็จะมี3ตัวนะครับ ต่อไปแต้ม8ครับ8อะไรได้8ก็80นะครับ9ก็จะเป็น99ครับได้8แล้วก็1 0ก็จะเป็น08 1ก็จะเป็น17ได้แต้ม8ครับ6ก็จะเป็น62ได้แต้ม8 7ก็71 17ครับโอเค ดูแต้ม9ครับ8เราได้9ก็8 1ได้9แล้ว9อะไรได้9 9 0นะครับ แล้วก็0ก็0 9 1ก็1 8 6ก็จะเป็น6 3ครับ7ก็จะเป็น72นะครับ โอเคนะครับแต้ม0ครับ8ก็จะเป็น82 9ก็จะเป็น91นะครับ0ก็จะเป็น00นะครับ1ก็จะเป็น19ตัวเดียวกันครับ6ก็จะเป็น64ครับ7ก็จะเป็น73ครับโอเคนะครับ ต่อไปแต้ม1ครับ แต้ม1 8อะไร1ก็จะเป็น8 3นะครับ9อะไรได้1ก็จะเป็น9 2นะครับ0อะไร1ก็จะเป็น0 1นะครับ1อะไรได้1ก็จะ1 0 6อะไรได้ก็จะเป็น6 5ได้1แล้วก็เป็น7 4ครับได้แต้ม1นะครับ ต่อไปแต้ม2ครับ8ก็จะได้8 4นะครับ9ก็จะได้9 3แต้ม2 0ก็จะได้0 2แต้ม2นะครับ1ก็จะเป็น1 1นะครับได้แต้ม2นะครับ6ก็จะเป็น6 6 8หรือเปล่า ไม่ใช่6 6นะครับ6 6ก็จะได้แต้ม2ครับ7ก็จะเป็น7 5ได้แต้ม2ครับ ต่อไปแต้ม4ครับแต้ม4 8ก็จะเป็น8 6ครับ ก็จะเป็น9 5ครับแต้ม4 0ก็จะเป็น0 5ครับเอ้ย0 4ครับ ได้แต้ม4 1ก็จะเป็น1 3ได้แต้ม4 6ก็จะเป็น6 8แต้ม4 7ก็จะเป็น7 7ครับแต้ม4โอเคนะครับ แต้ม2ตัวล่าง เราก็ จัด ตัดแต้มให้เรียบร้อยนะครับตัดแต้มให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ได้รับชมได้ ก่อนไปนำไปใช้นะก็นำไปพิจารณาก่อนนะครับแต้มพวกนี้นะครับ ซึ่งตัวเลขก็ยังไม่ปักหลักนะครับ มันยังไม่ปักหลักนะครับแต่เพียงแต่ มันเป็นภาพรวมว่า ตัวเด่นแล้วมาทำตัดด้วยแต้มก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เพื่อจะให้เป็นการที่ตัวเลขน้อยลงไปอีกนะครับเราก็จะ หาแต้มเด่นมาตัดหรือ ปักหลัก มาตัดนะครับก็จะเหลือน้อยลงนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ สูตรต่อไปก็คือสูตรมาครบ2ตัวล่างนะครับมาตัดอีกก็จะเหลือตัวเลขที่น้อยลงนะครับน้อยลงไปเรื่อยนะครับ ซึ่ง งวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้ว แต้มของเราก็มาที่แต้ม7นะครับงวดที่แล้วนะครับ งวดวันที่16เดือน12นะครับ ตัวชนตัวเด่นก็มานะครับ แต้มที่เราทำให้นะครับคือ แต้มที่เราเน้นให้คือแต้ม7นะครับมาที่52หรือ25นะครับ เลขมันออก52นะครับ มาก็มาที่ตัวกลับแต่เพราะว่าเลขเรายังไม่ปักหลักนะครับ ก็มาให้เราอยู่นะครับงวดนี้ คาดว่า แต้ม ตัวเด่นก็ ต้องเดินให้เรานะครับ ก็อยากให้มันเดินต่อยาวๆนะครับ ก็ นำไว้ เป็น ตัวเลขที่ จะต้องนำไปพิจารณากับทุกคนครับ ก็นำไปเปรียบเทียบกับช่องอื่นๆนะครับหรือเลขในดวงใจของท่านได้นะครับ คือไม่ยากหรอกครับถ้าเป็นเช่นนี้ถ้าท่านมีตัวเลขไหนที่ท่านชอบเช่น ชอบ6นะครับ ชอบ6ท่านก็มาดูที่เลข6ว่ามีตัวไหนบ้างนะครับ เลข6ก็จะมีตัวนี้นะครับตัวนี้2ตัว3ตัว4ตัว5ตัว6ตัว แค่นี้เองครับ7ตัวนี้นะครับ8นะครับ ก็ จะมีแค่นี้นะครับท่านก็ชอบเลข6ท่านก็มาดึงที่เลข6ตัวนี้ไปนะครับ ซึ่งตัวเลขมันก็จะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับก็ตามสูตรมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเพราะว่า สูตรของเรามาแบบนี้นะครับ จะบอกว่า ตัดเหลือ2ตัว3ตัวนี้มันก็แล้วแต่นะครับบางทีตัวจัดตัดมันก็เยอะอยู่เช่น เราเอาเลขดับมาตัด ตัวเลขก็จะเหลือน้อยลงนะครับ เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับสำหรับเลขดับ หรือเลขเด่นนะครับมาตัดออกนะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝาก ไว้ ให้ทุกท่านได้รับชมเพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับมาครบ2ตัวล่างนะครับเป็นคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ